สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไฟล์ครับกับโปรเจกต์ PaperVerse เกมกระดาษขนาด เอ สี่ นะครับสำหรับใครที่ชอบเกมประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวไปเริ่มกันเลย เป็นเกมสนุกๆนะครับ เป็นแบบไม่ได้จริงจังอะไรมากนะครับ เราชื่อเกมว่ายิงเรือแล้วกันนะครับ ก็เป็นเกมที่เราจะต้องมายิงเรือรบให้หมดนะครับ ทุกลำที่มีอยู่นะครับ โดยการที่จะยิงได้ครับ คุณต้องเลือกสองอย่างก็คือ กระบอกปืนนะครับ ที่จะมีอยู่สี่ห้ากระบอกนะครับหนึ่งอยู่ตรงกลางนะครับ นี่แล้วก็สองอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับสามอยู่ตรงมุมนี้นะฮะแล้วก็สี่อยู่ตรงนี้ฮะมุมล่างนี่ตรงนี้ชุบชุบชุบและห้าอยู่ตรงนี้นะครับ โดยที่กระสุนก็จะใช้นี่ฝาขวดน้ำนะครับ แล้วก็ดินสอนะครับ อันนี้ผมมีแต่ปากกาผมก็เลยยังไม่เล่นให้ดูนะฮะจะไม่ขีดให้ดูนะครับว่าค่าทิ้งยังไงอะไรยังไง แต่ก็เข้าใจแหละเนาะแล้วก็วิธีการจะเลือกปืนนะครับเหมือนเดิมใช้อุปกรณ์ประจำช่องเราลูกเต๋านะครับ ก็ผมจะใช้สามลูกนะครับ เพื่อให้มันง่ายหน่อยอะไรอย่างนี้ ถ้าใครคิดว่าแน่ใช้สองลูกเลยนะครับสมมติว่าใช้สองลูกมันจะเป็นยังไง ก็ทอยปุ๊บนะครับ นี่ออกออกอะไรหนึ่งกับห้านะฮะเราก็ต้องเลือกเลขหนึ่งสมมติว่าเราเลือกปืนห้ากระสุนหนึ่งก็ต้องยิงให้โดนเลขหนึ่งอย่างนี้แรงไปนะครับ ไปโดนสามถือว่าไม่พังแล้วก็เสียหนึ่งแล้วก็ติ๊กไว้นะฮะนี่หนึ่งครั้ง แต่ผมไม่ติ๊กนะ เพราะว่าผมจะเก็บไว้เล่นนะแล้วนี่ผมลืมเอาดินสอมาผมมีแต่ปากกา ก็คือคุณต้องยิงให้โดนเลขหนึ่งมันถึงจะพังอย่างนี้นะครับ คือความยากง่ายนะครับ แล้วแต่นะครับ โดนนิดนึงโดนแค่นี้นับก็ได้หรือว่าต้องครึ่งนึงแล้วแต่เลยนะฮะโอเค ทีนี้มันมีอย่างหนึ่งนะครับ สมมติว่าเราทอยได้แป๊บหนึ่งมันต้องห้ากับตึ๊ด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 สมุนมาละหกนี่สมมติทอยได้ห้ากับหกแล้วคุณยิงปุ้ง อันนี้พังลำเดียว แต่ถ้าคุณยิงปึ้งไปอยู่ตรงนี้นะครับ คุณก็สามารถพังได้สองลำในกระสุนนัดเดียวนะครับ โอเค ยังไม่จบนะครับ ทีนี้ถึงท้ายเกมนะครับ มันก็จะมีเรือบางเลขที่หมดไปจากทะเลใช่ไหมหมดไปจากกระดานเรา สมมติว่าเรือห้ามันหมดแล้วนะครับ แล้วมันดันออกหนึ่งกับห้านะครับ คุณจำเป็นต้องเลือกปืนห้าเพื่อจะยิงเรือหนึ่งถึงแม้เรือหนึ่งมันอยู่ไกลเราไม่อยากจะเลือกก็ตามนะครับ แต่ถ้าห้าสมมติว่าห้ากับสองมันหมดแล้วแล้วมันออกห้ากับสองอันนี้ทอยใหม่ได้นะครับ โอเค แล้วก็มีอย่างหนึ่งที่ผมเกือบลืมบอกนะครับ สมมติว่าคุณทอยได้หก กับหนึ่ง คุณสามารถเลือกยิงเรือหนึ่งแล้วเลือกปืนกระบอกไหนก็ได้นะครับหกถ้าคุณใช้หกในการเลือกกระบอกปืนนะครับ คุณจะเลือกปืนกระบอกไหนก็ได้ในหนึ่งถึงห้าเลยนะครับ โอเคเกมนี้ก็ประมาณนี้ครับง่ายๆประมาณนี้เลยเนาะส่วน แพ้ชนะกันยังไงก็อาจจะแข่งกันหลายๆคนก็ได้นะครับแต่ว่าแนะนำว่าให้ ไม่แข่งให้ไม่แข่งกันดีกว่าลองเล่นแข่ง กับตัวเองดูว่าครับว่าคุณจะใช้กี่ครั้งเนาะเป็นเกมสนุกๆนะครับ สำหรับใครที่อยากเพิ่มความยากก็ง่ายมากนะครับลด ขนาด อันนี้ลงนะฮะลองเปลี่ยนดูลองเปลี่ยน object ในการยิงดูครับผมไม่รู้จะหาอะไรผมก็เลยคิดว่าโอเคเอาที่ทุกคนมีแล้วกัน ก็คือฝาขวดน้ำเนี่ยแหละ ใครที่อยากท้าทายก็ลองแบบ อะไรอะ ตัวต่อไหมตัวต่อที่มันเล็กลงหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างนี้นะฮะ เล็กกว่าหน่อยนึงเห็นไหม นี่นะครับก็จะเล็กลงหน่อยอะไรเงี้ย ดีดดีดง่ายขึ้นไหมไม่รู้นะฮะ ดีดยากคือดีดนะฮะก็แล้วแต่นะจะใช้อะไรเป็นกระสุนก็ได้หรือใครอยากได้เล็กกว่านี้ก็ได้นะครับไม่ว่ากันก็แล้วแต่ความยากง่ายปรับได้นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ